สวัสดีครับ ผมเฟรนะครับจากเพจไปดูบอลนะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิววิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับนัดที่ 11 นะครับ เป็นซูเปอร์บิ๊กแมตช์นะครับระหว่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของหงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับจะเตะกันในวันอาทิตย์ที่ 9 พฤศจิกายนเวลา 5 ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับยังไงเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับแล้วก็ช่อง TikTok ให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับไปเริ่มกันที่ความพร้อมของทางฝั่งเจ้าบ้านนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้กันก่อนก็แล้วกันนะครับ แมนซิตี้นะครับตอนนี้ในพรีเมียร์ลีกนะครับอยู่ในอันดับที่ 2 ของตารางนะครับเป็นรองจ่าฝูง 10 นัด 19 คะแนนนะครับตามหลังจ่าฝูงอาร์เซนอลนะครับที่ 6 คะแนนด้วยกันนะครับแล้วก็มีลิเวอร์พูลนะครับไล่ตามหลังมาที่ 18 คะแนนนะครับถือว่านะครับในช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยนะครับอาจจะมีเรียกได้ว่าเป๋ไปเล็กน้อยนะครับที่แพ้ไป 2 แมตช์ติดๆกัน แต่ว่าตอนนี้เริ่มกลับเข้าฝักเข้าฟอร์มนะครับเข้าที่แล้วนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าในศึกพรีเมียร์ลีกเนี่ยนะครับนัดล่าสุดก็สามารถเอาชนะทีมบอร์นมัธนะครับทีมที่ฟอร์มแรงในฤดูกาลนี้ไปได้นะครับด้วยสกอร์3-1นะครับเรียกว่าคืนฟอร์มเข้าฝักเข้าฟอร์มได้ถูกจังหวะถูกเวลานะครับนัดถัดมากลางสัปดาห์นะครับเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับพบกับดอร์ทมุนด์จากบุนเดสลีกานะครับแล้วก็มีการสลับสับเปลี่ยนตัวผู้เล่นเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับแล้วก็สามารถเอาชนะไปได้นะครับแบบสบายเท้าเลย 4-1นะครับซึ่งคนที่โชว์ฟอร์มเด่นมากๆในเกมนี้นะครับนี่คือฟิลโฟเดนที่เหมือนกับว่าฤดูกาลนี้เนี่ยกลายร่างนะฤดูกาลที่แล้วนะครับฟอร์มฝืดไปฤดูกาลนี้เริ่มกลับเข้าฝักเข้าฟอร์มนะครับเข้าที่เหมือนเดิมแล้วนะครับยิงถึง 2 ประตูนะครับและเล่นเข้าขากับเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์นะครับรวมถึงเชเรมี่โดกูได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับและนี้นะครับทาง เป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับมีการปรับเปลี่ยนคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟเล็กน้อยนะครับก็ทดลองใช้จอห์นสโตนยิงคู่กับจอสโก กวาดิโอนะครับแล้วก็ใส่นิโก้โอเรลี่ที่เหมือนกับว่าจะจอง แบ็กซ้ายนะครับตัวหลักไปน่าจะเกือบ 100% แล้วหรือเปล่านะครับเพราะว่าได้ลงต่อเนื่องเหลือเกินและฟอร์มดีมากๆนะครับและด้วยระบบนี้นะครับที่เป๊ปใช้นะนั่นก็คือ 4-1-4-1 นะครับจะเห็นได้ว่าช่วงหลังเนี่ยจะใช้ระบบนี้ค่อนข้างบ่อยนะครับคือมีมิดฟิลด์ตัวรับแค่คนเดียวนะครับซึ่งคนที่ยืนตรงนี้คือนิโก้กอนซาเลสนะครับทุกคนน่าจะเห็นนะว่าโรดี้เนี่ยมีการเจ็บนะครับเจ็บบ่อยเจ็บแล้วเจ็บอีกไม่หายสักทีเพราะฉะนั้นเนี่ยเป๊ปก็ต้องคิดระบบใหม่ที่ไม่ต้องพึ่งโรดี้นั่นคือการใส่นิโก้กอนซาเลสตรงนี้นะครับแล้วก็เล่นแผงเกมรุกเนี่ยถึง 5 คนนะครับเป็นตรงกลาง 4 และหน้าเป้า 1 อย่างเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์นะครับในเกมกับดอร์ทมุนด์เนี่ยนะครับก็ฟิลโฟเดนนะครับซัดประตูแรกนะครับนาทีที่ 22 นะครับจากการจ่ายตัดเข้ากลางของทิจานี่ไรเดอร์แล้วก็ยิงจากแถว 2 เข้าไปนะครับสุดสวยเลยนาทีที่ 29 นะครับเจเรมี่โดกูนะครับก็เปิดบอลให้กับฮาแลนด์นะครับที่วิ่งมายิงหน้าปากประตูนะครับเป็น 2-0 นะครับครึ่งหลังฟิลโฟเดนมายิงอีก 1 ลูกนะครับและลูกคนที่เปิดนะครับก็คือทิจานี่ไรเดอร์เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ยิงแถว 2 เหมือนเดิมด้วยนะครับแล้วก็ทางซิตี้มาเสียจังหวะเล็กน้อยนะครับลูกเปิดจากทางด้านกลับขวานะครับเป็นลูกตั้งเตะเข้าไปนะครับวอลเดมาแอนตันของดอร์ทมุนด์นะครับก็ชาร์จเข้าไปนะครับตามมา 1-3 นะครับและช่วงนาที ทดเวลาบาดเจ็บนะครับเรยันเชกี้มายิงนะครับให้กับซิตี้เข้าไปอีก 4-1 นะครับแล้วใครดูสดๆเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าชุดนี้ซิตี้เนี่ยถือว่าลงล็อกนะเหมือนเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเนี่ยรู้แล้วว่าเฮ้ยมันใช้ระบบนี้แล้วผู้เล่นเป็นชุดนี้เนี่ยแล้วจะไม่ค่อยเปลี่ยนนะครับมันค่อนข้างลงตัวแล้วก็การเชื่อมเกมเนี่ยลื่นไหลนะครับประกอบกับฟอร์มที่กำลังกลับมาของฟิลโฟเดนนะครับจ่ายให้นะครับทางเอลิงบาฮาแลนด์ใช่ไหมและการประสานงานกับชินี่ไรเดอร์เนี่ยมันทำให้เกมเนี่ยค่อนข้างไหลลื่นนะครับอาจจะติดนิดนึงคือเรื่องของเกมรับนะครับที่บางทีมันมีหลุดมีเผลอได้แต่โชคดีที่ได้ดอนนารุม่านะครับเข้ามาเสริมเนี่ยมันทำให้ทีมเนี่ยมันไม่ต้องกลัวมากเกินไปนะครับดอนนารุม่าก็ช่วยทีมในเรื่องการเซฟค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ ทางด้านเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับก็ออกมาสัมภาษณ์นะครับหลังที่ชนะดอร์ทมุนด์นะครับบอกว่าคือชื่นชมเลยนะกับฟิลโฟเดนนะครับเขาบอกว่าดีใจมากๆที่ไม่ใช่แค่เออร์ลิงเท่านั้นที่ยิงประตูได้นะครับฟิลกลับมาแล้วเราจะเห็นประตูแบบนี้จากฟิลมากี่ครั้งกี่ปีแล้วเราพลาดบ่อยมากในฤดูกาลที่แล้วแม้ฤดูกาลนี้ด้วยซ้ำผมคิดว่าเขาช่วยเราได้มากเขามั่นใจที่จะยิงประตูแบบนี้โดยที่ไม่ต้องยิงแรงแค่ส่งบอลไปใกล้เสาก็เหมือนส่งบอลเข้าประตูนะครับฟิลโฟเดนเล่นได้ยอดเยี่ยมมากๆตราบใดที่ฟิลมีความสุขเป็นที่รักและมีความสุขคุณก็ไม่ต้องพูดอะไรมากเขาเป็นนักเตะที่พิเศษแต่เราต้องการประตูจากเขาและหวังว่านี่จะเป็นก้าวแรกที่จะทำให้สำเร็จนะครับก็พูดถึงว่าการเตรียมตัวกับเจอกับลิเวอร์พูลนะครับบอกเป๊ปก็บอกว่าไม่มีอะไรมากเราต้องกลับไปเตรียมพร้อมสำหรับแมตช์ใหญ่ที่จะเกิดขึ้นนั่นเองนะครับส่วนโฟเดนนะเขาก็บอกว่าโอ้ผมรักมันนะผมต้องเล่นด้วยรอยยิ้มซึ่งผมก็ทำอย่างนั้นปีที่แล้วเป็นปีที่ยากลำบากไม่ใช่สำหรับตัวผมเองแต่สำหรับทุกคนของทีมเราด้วยฤดูกาลนี้เรากลับมารวมตัวอีกครั้งและวันนี้คงเห็นแล้วว่าดอร์ทมุนด์สร้างปัญหาให้กับเราพวกเขาเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมแต่เรายังคงยึดมั่นในแผนการเล่นและฝ่าฟันพวกเขาด้วยนักเตะพรสวรรค์ของเราในแนวรุก โฟเดนนะครับหวังว่าจะจุดประกายเดียวกันนี้ให้กับซิตี้ในขณะที่พวกเขาเนี่ยเปิดบ้านรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลในศึกซูเปอร์ซันเดย์ก่อนที่จะพักเบรกทีมชาติด้วยเช่นกันนะครับ เราไปดูความพร้อมของทางฝั่งทีมเยือนหงแดงลิเวอร์พูลกันบ้างนะครับลิเวอร์พูลนะครับหลังจากออกทะเลไปนานนะครับออกไปนานนานนะตลอดเดือนตุลาคมเลยนะครับเอาแฟนบอลลิเวอร์พูลเนี่ยปวดหัวกันแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วทุกอย่างเนี่ยก็เข้าใจได้แล้วนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนั่นก็คือระบบการเล่นนะครับตัวผู้เล่นที่มันไม่ค่อยลงตัวเท่านั้นเองนะครับและกลับมาเรียบร้อยแล้วใน2แมตช์ล่าสุดนะครับหลังจากที่เปิดบ้านเอาชนะแอสตันวิลล่าและเรอัลมาดริดได้ทั้งพรีเมียร์ลีกและ UCL ด้วยนะครับและแมตช์ที่เจอกับแอสตันวิลล่านะครับลิเวอร์พูลสามารถชนะไปได้2-0นะครับจากเกม pressing ในแดนกลางและใช้ตัวผู้เล่นที่เป็นชุดเดิมที่เล่นกันอย่างต่อเนื่องมา2ฤดูกาลล่าสุดและในฤดูกาลนี้นะครับก็เรียกว่ากลับมาด้วยระบบเดิมแล้วนะครับการปรับเปลี่ยนนะครับอีกจุดหนึ่งนั่นก็คือการใส่ฟลอเรนเวียตลงไปในตำแหน่งหน้าซ้ายนะครับแล้วค่อยตัดเข้ามาเล่นตรงกลางนะครับหรือเล่นทางฝั่งซ้ายไปเลยนะครับซึ่งมีข่าวว่าตอนที่ทางลิเวอร์พูลไปเซ็นเวียตเนี่ยเวียตขอเลยว่าขอเล่นเบอร์10 playmaker แต่พอมาเล่นจริงๆใน ลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับมันเห็นว่ามันไม่ค่อยเข้ากันนะมันโดนตัดออกไปนะครับโดนตัดความสามารถของเขาออกไปเองด้วยซ้ำนะครับและอย่างก็คือเดิมเนี่ยนะครับที่โดมินิกซอบอสไลอเล็กซิส แมคลิสเตอร์นะครับและในส่วนของไรอันกราเฟนแบร์กเล่นร่วมกันเนี่ยมันค่อนข้างลงตัวอยู่แล้วเพราะเวทมาเนี่ยมันต้องผลักตรงนั้นออกไปเอานี้ออกไปเพราะฉะนั้นก็คิดง่ายๆเลยลองสับเปลี่ยนนะครับเหมือนทางอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยรู้ว่าแฟนบอลในโซเชียลนะครับขอมาก็จัดให้เลยนะครับแทนโคดี้ กักโปและผลที่เกิดขึ้นคือฟลอเรนเวียตเนี่ยโชว์แบบโหสุดยอดทั้งการเล่นบอลจังหวะการจ่ายบอลนะครับคือเห็นได้ว่ามันเพลินตาได้ใครได้ดูสดๆนะบอกเลยมันเพลินตามากๆนะครับฟลอเรนเวียตจังหวะจ่ายจังหวะคลึงบอลจังหวะรับนะครับทำเกมเปิดบอลอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันค่อนข้างลงตัวนะครับและแน่นอนว่าอาร์เนอร์สล็อตน่าจะใช้ระบบนี้ไปต่อไปแน่นอนนะครับอาจจะมีสลับบ้างก็คือใช้เป็นคอดี้กักโบสลับลงมาหรือถอดตรงกลางออกคนนึงและใส่ฟลอเรนเวียตเข้าไปตรงนั้นก็ไม่น่าเกลียดก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับและอีกคนที่น่าชื่นชมนะครับในแมตช์ที่ชนะเรอัลมาดริด1-0นะครับลิเวอร์พูลเนี่ยเหนือกว่าเรอัลมาดริดอย่างชัดเจนนะครับเรียกได้ว่าทุกตำแหน่งเลยก็ว่าได้นะครับโดยเฉพาะในแผงเกมรับนะครับคอนอร์แบรดลีย์เล่นว่าเอาวินิซิอุสจูเนียร์อยู่เลยนะครับไม่ผ่านเขาเลยนะครับโดมินิกซอบอไลก็ทำเกมได้ไหลลื่นมากๆนะครับรวมถึงจังหวะที่รู้ใจกันนะเปิดบอลเข้าไปให้อเล็กซิส แมคลิสเตอร์นะครับโหม่งเข้าไปชนะไป1-0นะครับก็ได้รับคำชมนะครับจาก ระดับกูรูนะครับทั่วโลกเลยนะครับสำนักข่าวทั่วโลกแฟนบอลนี่ก็ยิ้มเลยนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้มาดริดเนี่ยฟอร์มดีกว่าลิเวอร์พูลชัดเจนและลิเวอร์พูลสามารถเอาชนะได้นะครับก็ไปต่อได้นะครับณตอนนี้นะครับในพรีเมียร์ลีกเนี่ยลิเวอร์พูลอยู่อันดับที่3นะครับตามหลังซิตี้1คะแนนนะครับที่18คะแนนก็ต่อ19คะแนนนะครับแต่ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกลิเวอร์พูลตอนนี้ติดอยู่ในท็อป8เรียบร้อยแล้วนะครับ3นัด9คะแนนด้วยกันนะครับก็มีโอกาสที่จะจบนะครับ1ใน8ทีมที่ดีที่สุดนะครับและเข้ารอบต่อไปแน่นอนนะครับแฟนบอลลิเวอร์พูลคิดเห็นอย่างไรในแมตช์ล่าสุดก็พิมพ์เข้ามาได้นะครับเราไปดูบทสัมภาษณ์ของอาร์เนอ สล็อตนะครับหลังเกมที่ทางลิเวอร์พูลชนะมาดริดกันนิดนึงนะครับ อาร์เนอ สล็อตนะครับบอกว่าประทับใจเพราะว่าเราเล่นกันเป็นทีมกับทีมที่เก่งมากๆทีมเรอัลมาดริดเป็นทีมที่ฟอร์มกำลังดีอย่างไม่น่าเชื่อเขาแพ้แค่ครั้งเดียวชนะทุกเกมที่เหลือถ้าพวกเราชนะเขาได้บวกกับฟอร์มการเล่นที่เรามีด้วยเนี่ยถือว่าดีมากๆเลยแต่นอกเหนือจากสิ่งที่เราพูดทั้งหมดเราชนะพวกเขาได้เพราะลูกตั้งเตะพูดถึงเรื่องนี้ดีกว่าถ้าเราชนะนะเพราะถ้าแพ้คนก็จะหาข้ออ้างมาแก้ตัวแต่ลูกตั้งเตะที่สมดุลคือสิ่งที่จำเป็นอย่างน้อยที่สุดเพื่อให้ได้ผล9ใน10ครั้งและนั่นคือสิ่งที่เราทำในวันนี้นั่นเอง นอกจากนั้นยังผู้ชื่นชมคอนอร์แบรดลีย์นะครับโดยพูดรวมๆกันนะบอกว่าคอนอร์เนี่ยเล่นได้ยอดเยี่ยมมันเยี่ยมมากฤดูกาลที่แล้วเขาเล่นได้ยอดเยี่ยมในเกมรับกับเรอัลมาดริดแต่ต้องออกสนามหลังจากเล่นไป80นาทีเพราะการบาดเจ็บตอนนี้3วันหลังจากที่เขาเล่นครบ90นาทีกับวิลล่าเขาก็กลับมาเล่น90นาทีได้อย่างเข้มข้นอีกครั้งในเกม นี้กับวินิซิอุสผมบอกว่าเขายิงได้ 26 ประตูในลาลิก้านี่พูดถึงวินิซิอุสนะครับแล้วก็คีเลียน เอ็มบัปเป้กับวินิซิอุสทำประตูร่วมกันถึง 24 ประตู ดังนั้นถ้าคุณอยากมีชนะเกม คุณควรป้องกันลูกตั้งเตะให้ดี และนั่นเป็นวิธีที่ทีมต่างๆจะทำประตูได้ แต่ผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมก็สามารถทำประตูได้เช่นกัน ทั้งสองคนนี้ทำได้อย่างแน่นอนคานอเล่นเกมรับได้ดีมากในเกมกลับที่เจอกับวินิซิอุสนั่นเองนะครับ ก็ บอกได้เลยว่าชม <laughs> ผมเป็นผมก็ชมนะเขาเล่นดีจริงอะนะครับ คือปีที่แล้วเนี่ยเอาเอ็มบัปเป้อยู่เลย ปีนี้ก็วินิซิอุสด้วยนะครับ ผู้เล่นที่มีการบาดเจ็บนะครับของซิตี้มี 2 คนนะคือโควาเซฟกับคูซานอฟนะครับส่วนลิเวอร์พูลมีถึง 6 คนด้วยกันซอนเบเกอร์โจวานนี่เลโอนี่เจเรมี่ฟิมปงเซฟานเบซิเตตอเล็กซานเดอร์อิซักแล้วก็เคอร์ติสโจนที่ต้องรอเช็คฟิตนะครับ head to head ที่น่าสนใจของทั้ง 2 ทีม เคยเจอกันมา 228 ครั้งนะครับซิตี้ชนะ 60 เสมอ 58 และลิเวอร์พูลชนะ 110 ครั้งนะครับ5นัดหลังสุดที่ทั้ง 2 ทีมเจอกัน ซิตี้ชนะ 1 นะครับ เสมอกันไป 2 ครั้ง และลิเวอร์พูลชนะ 2 ครั้งนะครับ ฟอร์ม5นัดหลังสุดนะครับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะ 4 แพ้ 1 ส่วนลิเวอร์พูล5นัดหลังสุดนะครับชนะ 3 แล้วก็แพ้ 2 นะครับ ในส่วนของซิตี้นะครับที่แพ้ก็แพ้ให้กับแอสตันวิลล่าในพรีเมียร์ลีกนี่แหละนะครับแล้วก็วิลล่าก็ไปแพ้ลิเวอร์พูลต่อในแมตช์ถัดไปนะครับในส่วนของลิเวอร์พูลนะครับการแพ้ก่อนหน้านี้ก็คือแพ้คริสตัลพาเลซในคาราบาวคัพนะครับแล้วก็แพ้เบรนท์ฟอร์ดแต่ก็สามารถชนะแฟรงก์เฟิร์ตนะครับเรอัลมาดริดแล้วก็แอสตันวิลล่าได้ด้วยนะครับส่วนตัวผู้เล่นนะครับอย่างที่บอกว่าโอ้โหลิเวอร์พูลเนี่ยมีปัญหาเยอะกว่านะแต่ว่าก็ต้องดูว่าอาร์เน สล็อตเนี่ยจะจัดตัวอย่างไรนะครับในส่วนของตัวผู้เล่นนะครับที่น่าจับตามองนะครับในส่วนของซิตี้เนี่ยผมยกให้กับคนนี้เลยนะฟิลโฟเดน ฟิลโฟเดนนะครับลงเล่นให้กับซิตี้ไปทั้งหมด 14 นัดนะครับแล้วก็ยิงไป 4 ประตูมี 3 แอสซิสต์นะครับเริ่มกลับมาเข้าฝักเข้าฟอร์มแล้วนะครับถือว่าถ้าเล่นเข้าขากับวิงบอลฮาแลนด์ที่ไรเดอร์นะครับจิมมี่โรกูเนี่ยถือว่าน่ากลัวมากๆนะครับก็ใครเป็นแฟนซิตี้นะครับคิดเห็นอย่างไรกับฟอร์มโฟเดนในช่วงฤดูกาลนี้นะครับน่าจะเป็นกำลังหลักของทีมแล้วก็มีโอกาสติดทีมชาติอังกฤษไปลุยยูฟุตบอลโลกด้วยนะครับลิเวอร์พูลนะครับผมขออนุญาตยกให้กับฟลอเรนเวียตกันแล้วกันนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาไม่ได้มีแอสซิสต์อะไรเยอะก็ตามแต่ว่าฟลอเรนเวียตสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาสามารถสร้างสรรค์เกมรุกให้กับลิเวอร์พูลได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ สถิติในเกมที่กับเรอัลมาดริดนะครับฟลอเรนเวียตเนี่ยสร้างโอกาสนะครับ1ครั้ง5 key pass ผ่านบอลสำเร็จ 21 จาก 23 ครั้งนะครับสัมผัสบอล 28 เลี้ยงบอลสำเร็จ 1 ครั้งชนะการดวล 3 ใน 4 ครั้งนะครับเสียการครองบอลแค่ 4 ครั้งเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ตอนนี้เล่นกับลิเวอร์พูล 14 นัดทุกรายการมี 2 แอสซิสต์ด้วยกันนะครับ เราไปดู 11 ตัวจริงที่คาดว่าจะได้ลงเล่นในนัดนี้กันบ้างนะครับไปกันทางฝั่ง ทางเจ้าบ้านนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก่อนก็แล้วกัน เป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับน่าจะได้ระบบที่ลงตัวแล้วแหละนะครับด้วยระบบนี้น่าจะเล่นต่อเนื่องนะครับด้วยระบบ 4-1-4-1 นะครับแต่วันนี้เนี่ยเล่นในบ้านตัวเองนะครับคงไม่น่าจะเล่นตั้งรับเหมือนตอนที่ไปเยือนทางอาร์เซนอลนะครับในแมตช์ก่อนหน้านี้นะครับ ระบบที่ใช้ 4-1-4-1 นะครับผู้รักษาประตูตัวจริงนะครับจาโรจิดอนนารูมานะครับแบ็คขวานะครับเป็นมาชูนุนเนสนะครับทางซ้ายเป็นจอสโกโกดิโอคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับรูเบดิอาร์ตกับจอห์นสโตนนะครับมิดฟิลด์ตัวรับ1คนนะครับโรดี้ไม่ได้มีการบาดเจ็บน่าจะลงตรงนี้นะครับ4ตัวรุกด้านบนนะครับทางขวาเนี่ยเปลี่ยนมาใช้เป็นเบราโดซินวาบ้างนะครับทางซ้ายเป็นเจเรมี่โดกูนะครับคู่ที่ทำเกมตรงกลางนะครับฟิลโฟเดนที่กำลังเข้าฝักเข้าฟอร์มกับทิจานี่ไรเดอร์อันนี้ก็ใจบอลแม่นนะโหเล่นเข้าขากันสุดยอดมากๆนะครับหน้าเป้าเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับ จะเห็นได้ว่าซิตี้เนี่ยก็จะเป็นขุมกำลังเดิมนะครับจากฤดูกาลที่แล้วแต่ก็มีปรับเปลี่ยนแค่ 1-2 ตำแหน่งเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าสนใจทีเดียวในการรับมือลิเวอร์พูลนะครับในวันนี้นะครับไปกันทางฝั่งหงแดงลิเวอร์พูลกันบ้างนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยมีปัญหาเยอะกว่านะครับตัวผู้เล่นที่หลักๆเนี่ยมีการบาดเจ็บแล้วไม่สามารถลงได้พวกอลิสันเบเกอร์นะครับเคอร์ติสโจนแบบนี้นะครับเจเรมี่ฟิมปงเนี่ยเพราะฉะนั้นน่าจะใช้ชุดที่ ชนะทางเรอัลมาดริดมาแต่อาจจะมีการเปลี่ยนแค่1ตำแหน่งเท่านั้นเองนะครับในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูมือ2นะครับจอร์จี้มามาดัชวิลลี่นะครับทางขวาเนี่ยคอนอร์แบดลี่นะครับฤดูกาลนี้ฟิตแล้วก็น่าจะเป็นกำลังหลักนะน่าจะเจอกับเบโดซินวาได้สนุกนะครับทางซ้ายอดูโรเบิร์ตสันน่าจะดูดีกว่ามิลอสเคอร์เคสนะครับแฟนๆลิเวอร์พูลพูดแบบนั้นนะผมก็คิดเช่นกันคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับอิบราฮิมาโกนาเต้กับเฟอร์กิลฟันได คู่ตรงกลางนะครับเป็นไดกาเฟแบกกับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับทำเกมด้านขวาโมซาร่าเหมือนเดิมนะครับทางซ้ายเป็นคอดิกักโปตรงกลางโดมินิกสบอตไลน์นะครับเอาเฟรนเวียสไว้ลงในครึ่งหลังนะครับด้านหน้าเป้าฮูโกอิกิติเก้นะครับ ลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้นะครับไม่ค่อยมีประเด็นในเรื่องการเจอกันสักเท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็จะดูในฟอร์มในสนามยกเว้นซาร่ากับแบโดซินวานันนี้น่าจะได้ดวลเจอกันนะเพราะว่าเล่นทางฝั่งขวานะครับแล้วก็เบโดซินวาเนี่ยมันไม่ค่อยถูกกับโมซาร่าก็ไม่รู้อย่างไรนะครับน่าจะดูคู่นี้มากกว่านะนัดนี้นะครับซิตี้ไม่แพ้ครับเล่นในบ้านนะครับเสมอกันไปนะครับ2-2นะครับหากชอบคอนเทนต์นี้ของน้องเพจไปดูบอลยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook และช่อง TikTok ให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับ